เมื่อนานมาแล้ว ได้มีสองเผ่าพันธุ์อาศัยอยู่บนโลก ได้แก่เผ่ามนุษย์ และเผ่ามอนสเตอร์ วันหนึ่ง ได้เกิดสงครามขึ้นระหว่างสองเผ่าพันธุ์ และผลสรุปคือเผ่ามนุษย์เป็นฝ่ายที่ชนะสงคราม พวกเขาได้ปิดผนึกมอนสเตอร์ไว้ใต้ดิน และปิดผนึกไว้ด้วย barrier เวทมนต์ทรงพลังที่จะทำให้ไม่มีสิ่งมีชีวิตใดออกนอกจาก Underground มาได้ หลายปีต่อมา ตำนานได้กล่าวว่าผู้ใดก็ตามที่ตกลงไปใต้เขาอีบอน จะไม่มีวันได้หวนคืนกลับมา ได้มีมนุษย์ผู้หนึ่งมายังเขาอีบอดและตกลงไปยัง Underground มนุษย์ผู้นี้มีนามว่า Chara หลังจากที่ Chara ตกลงมายัง Underground Chara นั้นก็บาดเจ็บจากการตกลงมาจากที่สูง ทำให้ Chara นั้นเรียกขอความช่วยเหลือ Asriel Dreemurr รัชทายาทแห่งเผ่ามอนสเตอร์ ลูกของราชาและราชินีแห่ง Underground ได้ยินเสียง Chara ร้องขอความช่วยเหลืออยู่ เสื้อสีเขียวสลับกับลายเสื้อสีเหลืองและกางเกงขายาวสีดำ ขนสีขาวที่เป็นเอกลักษณ์ของเขา Asriel นั้นได้พยายามที่จะช่วยเหลือ Chara เจ้าชายแห่ง Underground ได้พา Chara กลับมายังปราสาทของราชวงศ์เพื่อให้ครอบครัวของเขาช่วยเหลือ Chara แอสกอร์และโทเรียลได้ช่วยเหลือ Chara และทั้งคู่ก็ได้เลี้ยงดู Chara เปรียบเสมือนกับลูกคนที่สองของตนเอง ทั้งครอบครัวอาศัยอยู่ด้วยกันอย่างสงบสุข พวกเขามีช่วงเวลาที่ดีและเลวร้ายด้วยกัน ในช่วงเวลานั้น Underground นั้นเต็มเปี่ยมไปด้วยความหวัง และ Chara ก็คืออนาคตของมนุษย์และมอนสเตอร์ จนกระทั่งวันหนึ่ง Chara ได้ล้มป่วยลง คำขอข้อสุดท้ายของ Chara ก่อนที่เธอจะเสียชีวิตลง ก็คือการที่จะได้เห็นทุ่งดอกไม้สีทอง จากทุ่งดอกไม้ที่หมู่บ้านเกิดของตนเองเป็นครั้งสุดท้าย แต่มอนสเตอร์นั้นก็ไม่สามารถที่จะเติมเต็มความปรารถนาของ Chara ได้เลย จนกระทั่งหลายวันผ่านไป ผ่านไป และผ่านไป Chara ได้เสียชีวิตลง Asriel ได้ซึมซับดวงวิญญาณของ Chara และได้พลังอันมหาศาลมา Asriel นั้นได้ถือร่างของ Chara และเดินออกไปยังด้านนอกของ Underground ผ่าน barrier มายังทุ่งดอกไม้สีทองที่หมู่บ้านที่ Chara ที่เคยอาศัยอยู่ Asriel ได้เติมเต็มความปรารถนาของ Chara และวางร่างของ Chara ลงไว้ยังทุ่งดอกไม้สีทองใจกลางหมู่บ้าน ทันใดนั้นเอง มนุษย์ได้พบกับ Asriel และคิดว่า Asriel นั้นเป็นผู้ที่สังหาร Chara เหล่ามนุษย์ได้โจมตี Asriel ด้วยทุกทุกอย่างที่เขามี แต่ว่า Asriel นั้นกลับไม่ตอบโต้กลับ เขาบาดเจ็บจากการโจมตีของมนุษย์ Asriel นั้นมีพลังที่จะทำลายพวกมนุษย์ทั้งหมด แต่ว่า Asriel นั้นไม่ได้สู้กลับ เขาเพียงแค่ยิ้ม แล้วเดินจากไป พร้อมกับร่างของ Chara Asriel นั้นบาดเจ็บและได้กลับมายัง Underground พร้อมกับร่างของ Chara เขาได้กลับมาถึงที่ปราสาทและล้มลง Asriel ได้เสียชีวิต ฝุ่นจากร่างของ Asriel นั้นได้กระจายไปทั่วสวนดอกไม้ ทั่วทั้งอาณาจักรนั้นเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ราชาและราชินีสูญเสียลูกทั้งสองคนไปภายในคืนเดียว และก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่มนุษย์ได้นำพาซึ่งความสิ้นหวังมายังเผ่าพันธุ์ของ monster แอสกอร์ได้ตัดสินใจว่าถึงเวลาแล้วที่เขาจะต้องจบทุกอย่างที่มนุษย์ได้ทำมา แอสกอร์ได้ประกาศว่าถ้ามีมนุษย์ผู้ใดก็ตามที่ตกลงมายัง Underground จะต้องตายและด้วยดวงวิญญาณทั้งเจ็ดของมนุษย์ เขาจะสามารถปลดปล่อย monster ให้ออกจาก Underground ได้ และด้วยพลังแห่งนั้น ราชาแห่ง monster แอสกอร์จะทำลาย barrier ให้สูญสลายไปตลอดกาล หลังจากนั้นไม่นานก่อนที่ราชินีจะออกจากปราสาท อัลฟีส นักวิทยาศาสตร์หลวงแห่ง Underground ได้ทำการทดลองโดยการนำพลังแห่งปณิธาน ลงไปยังดอกไม้ดอกแรกที่บานในทุ่งดอกไม้สีทองในปราสาทของแอสกอร์แต่ดูเหมือนว่าการทดลองนั้นจะไม่สำเร็จ และอัลฟีสได้ส่งดอกไม้คืนให้กับแอสกอร์แต่ว่าหลังจากที่ดอกไม้ได้ถูกปลูกอีกครั้ง Asriel ก็ได้ตื่นขึ้น Asriel ในร่างของดอกไม้สับสนมาก เขาได้สูญเสียความสามารถในการรู้สึกของเขาไป เขาไม่สามารถที่จะรู้สึกถึงอะไรได้เลย แม้ว่าสิ่งนั้นจะเป็นความรักก็ตาม วันนี้ Asriel ได้กลายเป็น Flowey the Flower ดอกไม้สีทอง ซึ่งไม่สามารถรู้สึกถึงอะไรได้เลย Asriel ได้ขอร้องความช่วยเหลือจากแอสกอร์ พ่อของ Asriel โดยได้พบเขาเข้าและสัญญาว่าจะดูแลเขาเป็นอย่างดีที่สุด Flowey คิดว่าอีกไม่นาน เขาอาจจะสามารถกลับมารู้สึกได้อีกครั้ง แต่ว่ายิ่งกาลเวลาผ่านไป Flowey นั้นก็กลับยังไม่สามารถรู้สึกถึงอะไรได้เลย จนเขาคิดที่จะจากไป Flowey ได้ตามหาและพบโทเรียลแม่ของเขาเอง โทเรียลสัญญาว่าจะดูแล Flowey ให้ดีที่สุด และ Flowey ก็คิดอีกครั้งว่า เขาอาจจะสามารถกลับมารู้สึกได้อีกครั้ง แต่ว่า Flowey นั้นก็กลับยังไม่สามารถรู้สึกถึงสิ่งใดได้เลย และเขาคิดที่จะหนีไป Flowey นั้นไม่ต้องการที่จะอยู่ในโลกที่เขาไม่สามารถสัมผัสได้ถึงความรักและความอบอุ่นได้ เขาจึงคิดว่าหนทางที่ดีที่สุดในเรื่องนี้คือการฆ่าตัวตาย แต่ว่าในขณะที่เขากำลังจะตายนั้น เขากลับต้องการที่จะกลับมามีชีวิตอีกครั้ง และด้วยปณิธานนั้น Flowey ได้ตื่นขึ้นมายังทุ่งดอกไม้สีทองอีกครั้ง โดยที่ไม่มีใครจำเขาได้เลยว่าเขาเป็นใคร Flowey ได้พยายามที่จะตายหลายรอบ แต่ว่าเขาก็สามารถกลับมาได้เหมือนทุกๆครั้ง และความสามารถที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงโลกนั้นได้ พลังที่จะได้ครอบครองจากผู้ที่มีปณิธานสูงสุด พลังแห่งการโหลด save Flowey นั้นได้คอยช่วยเหลือทุกคนที่เขาเจอ Flowey ชนะทุกๆเกมและแพ้ทุกๆเกมในเวลาเดียวกัน เขาได้ทำทุกๆอย่าง ทุกๆอย่างที่เขานึกว่าเขาจะทำและอยากทำ และทุกอย่างที่เขานึกว่าจะทำได้ แต่แล้ว วันหนึ่ง เขาได้เบื่อกับการช่วยเหลือผู้คน และได้สงสัยว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากว่าเขาฆ่า monster แทนล่ะ ด้วยความอยากรู้อยากเห็นของ Flowey Flowey จึงได้เริ่มทำ genocide เขาบอกกับตัวเองว่าเขาไม่ชอบในสิ่งนี้เอาซะเลย ที่เขาทำลงไปก็เพื่อที่จะได้รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อมา เขาได้เห็นมนุษย์ตกลงมา พวกเขาได้ออกจาก ruins และได้เห็นพวกเขาตายต่อหน้า จนกระทั่ง มนุษย์ซึ่งมีพลังแห่งปณิธานได้ตกลงมายัง Underground Flowey คิดเพียงแค่ว่าถ้าเขาได้วิญญาณดวงนี้มา เขาอาจจะสามารถทำลาย barrier ลง และอาจจะสามารถออกนอก Underground ไปได้ แต่แล้วเขาก็ได้ทำพลาด เขาไม่สามารถที่จะฆ่ามนุษย์คนนั้นได้ เขาได้พยายามที่จะโหลด save ของเขา แต่มันกลับไม่ได้ผล เขาไม่สามารถที่จะใช้พลังแห่งการโหลด save ได้อีกต่อไปแล้ว ตลอดเวลา หลังจากที่มนุษย์คนที่แปดได้ตกลงมา และได้ออกจากรูนส์ไป เขาได้แอบตามมนุษย์ผู้นั้นไปเรื่อยๆ จนกระทั่ง มนุษย์ผู้นั้นได้พบกับราชาแห่ง Underground ทั้งคู่ได้สู้กัน และผู้ชนะก็คือมนุษย์ ราชาแห่ง monster ได้ขอร้องให้มนุษย์จบชีวิตของเขาลง จบการกระทำทั้งหมดของเขา และให้เขาได้ชดใช้ในสิ่งที่ตัวเองเคยทำไว้ ทันใดนั้นเอง Flowey ได้ออกมา ลอบสังหารแอสกอร์ และขโมยดวงวิญญาณของมนุษย์ทั้งหก ด้วยความโลภของ Flowey Flowey ได้ท้าทายให้มนุษย์มาสู้กับเขา เพื่อที่เขาจะสามารถได้ดวงวิญญาณดวงที่เจ็ดมา เพื่อที่จะสามารถทำให้เขามีพลังเทียบเคียงกับพระเจ้าได้ Flowey ได้สู้กับมนุษย์ แต่ว่าวิญญาณแห่งมนุษย์ทั้งหกนั้น กลับไม่ยอมให้ Flowey ได้ใช้พลังของเขา Flowey ได้พ่ายแพ้อีกครั้งให้กับมนุษย์คนเดิมถึงสองครั้ง และ Flowey ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมนุษย์ผู้นั้นถึงไม่ยอมที่จะฆ่าเขา ทั้งๆที่เขารู้ว่าเขาสมควรตาย และ Flowey ก็ได้วิ่งหนีไป มนุษย์ผู้นั้นได้กลับมาอีกครั้ง พบกับแอสกอร์ แต่ว่าครั้งนี้ ราชินีแห่ง Underground โทเรียลได้เข้ามาขัดขวางการต่อสู้เอาไว้ได้ ในขณะนั้นเอง Flowey ก็ได้ขโมยดวงวิญญาณของมนุษย์อีกครั้ง และเขาก็สามารถที่จะขโมยดวงวิญญาณเกือบทั้งหมดของ monster ใน Underground ได้ และด้วยพลังนั้นเอง พลังขั้นสูงสุดของเขา Flowey สามารถกลับร่างมาเป็น Asriel ได้เหมือนอย่างเมื่อก่อน และด้วยพลังแห่งดวงวิญญาณทำให้เขาสามารถต่อสู้กับมนุษย์ได้เป็นครั้งสุดท้าย และเขาก็ได้แนะนำตัวต่อมนุษย์คนนั้น Asriel Dreemurr the Absolute God of Hyperdeath เขาพยายามที่จะลบความทรงจำของทุกคน เพื่อที่จะทำให้มนุษย์นั้นสามารถกลับมาอย่าง Undertale ได้อย่างตลอดไป เขาไม่พร้อมกับการที่จะจากลา เขาไม่พร้อมที่จะรับความสูญเสียได้อีกต่อไปแล้ว และในการต่อสู้ครั้งนี้ เขาจึงจะแพ้ไม่ได้อีก เขาพยายามอย่างสุดความสามารถ เพื่อที่จะทำให้มนุษย์พ่ายแพ้ต่อเขา แต่ว่าเขาก็ไม่สามารถที่จะทนต่อความรู้สึกในจิตใจของตัวเองได้ ภายในจิตใจของเขา ความรู้สึกของ monster ทั้งหมดที่มีต่อมนุษย์ผู้นี้ มันมากเกินไปกว่าที่เขาจะรับได้ พวกเขาทุกคนห่วงแต่ละคนกันมากๆ เปรียบเสมือนว่าเป็นครอบครัวเดียวกัน Asriel ได้ยอมแพ้ต่อความรู้สึก เขาก็ได้ทำลาย barrier ลงด้วยพลังทั้งหมดที่เขามี Asriel นั้นไม่สามารถคงสภาพเดิมเอาไว้ได้นาน และเขาคงจะไม่สามารถขอให้ใครมายกโทษให้กับเขาได้ และเขารู้ว่าอีกไม่นานแล้ว เขาจะต้องกลับไปเป็นดอกไม้ดังเดิม และเขาก็ได้ยอมรับว่ามนุษย์ตรงหน้าของเขานั้นไม่ใช่ Chara อีกต่อไปแล้ว Chara นั้นได้เสียชีวิตไปนานแล้ว และอีกไม่นาน เขาคงจะต้องกลับร่างกลายเป็น Flowey ในร่างที่เขาจะไม่มีวันได้รู้สึกถึงความรัก และความรู้สึกอีกไปอย่างตลอดกาล ก็จบแล้วนะครับกับประวัติของ Asriel Dreemurr ในวันนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับ คุณก็สามารถกด Subscribe ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวคุณจะสามารถติดตามผลงานใหม่ๆของผมได้เลย โดยการกด Subscribe นะครับ แล้วก็ใครที่ชอบวิดีโอนี้นะครับ คิดว่าเพื่อนๆของคุณอาจจะยังไม่รู้ประวัติของ Asriel นะครับ คุณก็สามารถกดแชร์ได้นะครับ กดแชร์ให้เพื่อนๆได้รู้ถึงประวัติของ Asriel Dreemurr นะครับ แล้วก็คุณรู้หรือยังครับว่า channel นี้มี Facebook Page แล้ว โดยคุณจะสามารถเข้ามาดูได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช aomkirby หนึ่งสองสาม โดยคุณจะรู้ว่าวิดีโอต่อไปนั้นจะเป็นวิดีโอไลน์ก่อนใครใน channel นี้เลย เดี๋ยวคุณจะสามารถเข้าไปดูได้ที่ Facebook เลยนะครับ แล้วก็ใครที่ชอบ fan art นะครับ คุณก็สามารถส่ง fan art ได้ที่หน้า Facebook ได้เลยเหมือนกัน ไหนๆก็พูดถึง fan art แล้ว งั้นเราก็มาดู fan art กันเลยดีกว่านะครับ ว่าใครส่งให้เรากันบ้างนะครับ เราก็มาดูกันเลย ก็จบไปแล้วนะครับกับวิดีโอของวันนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ใครที่ชอบก็กด Subscribe ด้วยนะครับ ใครที่คิดว่าวิดีโอนี้แหละสุดยอดแล้วก็สามารถกดแชร์ และใครที่อยากติดตามผลงานใหม่ๆของผมนะครับ คุณสามารถกด Subscribe ได้นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่ดูวิดีโอจนมาถึงตอนนี้นะครับ สำหรับวิดีโอหน้านั้นจะเป็นวิดีโออะไรต่อไป ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าวิดีโอต่อไปจะเป็นวิดีโออะไร คุณคือผู้ตัดสินนะครับ สามารถใส่ได้ที่ใต้คอมเมนต์ของวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ และไอเดียของคุณอาจจะเป็นวิดีโอต่อไปก็ได้นะครับ อย่าลืมนะครับ วิดีโอหน้านั้นจะเป็นอะไรขึ้นอยู่กับคุณนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ดูจนถึงตอนนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ พบกันใหม่กับผม aomkirby 12 กันอีกเช่นเคยในวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ